สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel นะครับจึงเป็นช่องที่ มีเนื้อหาสาระนะครับเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับมีพืชมา พูดคุยมาแนะนำมานำเสนอต่อพี่ต่อน้อง นะครับที่เป็นอย่างนั้นตามเลยครับผม พี่น้องครับพืชสมุนไพรนะครับพี่น้องที่ ว่านี่เนาะพี่น้องก็คือต้นนี้ สมุนไพรพริกนายพราน สมุนไพรพริกนายพรานนะพี่น้อง ซึ่ง แต่ละท้องถิ่นก็เอิ่นบ่คือกัน นะครับ อย่างเช่นว่า จังหวัดเลยเพิ่นเอิ่นเข็มดง พุดป่านะพี่น้อง ต้นช้า ห้อมจังหวัดตาก พริกผี แถวยโสเพิ่นเอิ่นนะครับ แถวอุบลเอิ่นพุทธรักษาต้นพุทธน้อยต้นพุทธป่าพะนะพี่น้อง ทางภาคกลางกรุงเทพเอิ่นมะลิฝรั่ง เข็มดง พริกป่าพริกป่าใหญ่ แถว จังหวัดชลบุรีเอิ้นพริกป่าเล็ก แล้วก็พริกพานแถวประจวบนะครับ ละเอียด บ้านเบ้ากระโปเอิ้นต้นพุดน้อยพี่น้อง เป็น ไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ ที่มีลำต้นเกลี้ยงพี่น้องนี่คือกิ่งและลำต้นของเรา เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง ตกแห้งอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้ มันสดชื่นขึ้นมานำกันหลายเติบนะครับ หลังจากที่แรงมาบอกสุดๆ <laughs> นี่พี่น้องเพิ่นกำลังสิออกออกดอก กำลังที่ขึ้นซ่อมดอก นะครับลำต้นเกลี้ยง มีความสูง หนึ่งถึงสี่ เมตรนะครับ กิ่งมีช่องอากาศนะครับขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดตัวนี้กำลังออกดอกพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งช่อดอกยาวๆของเรา นี่ ตัวนี้ยาวตัวนี้ออกดอก ลักษณะเป็นดอกแบบดอกเข็มพี่น้อง ป่านี่เกิดหลายแต่ว่าบ่ทันมีหน่วยเป็นป่าเห็ดเขาเจ้านะครับ มีมีพืชสมุนไพรหลายชนิดพี่น้องผม ครับ มี การ กระจายพันธุ์ อยู่ในเขต จีนตอนใต้ นะครับ กัมพูชาเวียดนาม ส่วนในประเทศไทยเฮา พอทุกภาคพี่น้องยกเว้นภาคใต้ มักพบตามป่าดิบแล้งป่าเบญจพรรณป่าละเมาะทั่วไปพี่น้องลักษณะใบเป็นแบบนี้ ลักษณะใบ นะครับ เป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ออกเรียงตรงข้ามลักษณะเป็นใบรูป รีนะครับรีแคบแกมรูปไข่ปลายแหลมนะครับโคนใบเป็นลิ่ม ขอบใบเรียบ บ่มีหยักบ่มีขื่นบ่มีจักฟันพี่น้อง ขนาดกว้าง สองถึงสี่ เซนติเมตรนะครับยาว แปดถึงสิบห้า เซนติเมตรนะครับใบบางผิวเรียบพี่น้อง นี่คือ ลักษณะใบของ พริกนายพรานพี่น้อง หรือต้นพุดน้อยพุดป่าก็เอิ้น ดอกนะครับออกดอกเป็นช่อ ออกดอกเป็นช่อนะครับ เป็นกระจุกนะครับตามซอกใบหรือปลายกิ่งนะครับดอกย่อย สามถึงยี่สิบห้า ดอก ก้านช่อดอกยาว สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ลักษณะดอกเป็น รูปดอกเข็ม แบบคือคือพี่น้องเห็น กลีบเลี้ยงดอกห้ากลีบนะครับดอกสีขาว พี่น้องนี่คือลักษณะดอกเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งผลพี่น้องผมย่างหาจนวิ่นพี่น้องเอ้ยยังพอต้นที่มันมีหน่วยมีผล นี่คือลักษณะผลของ พริกนายพรานพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ นี่เด้อ นะครับผลแจ้ก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง ผลนะครับ ออกผลเป็นฝัก คู่ นะครับลักษณะโค้ง นั่น รูปรีปลายแหลมนะครับ เป็นภูตื้นๆมีขนาด กว้าง ศูนย์ จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ยาว ศูนย์ จุดเก้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตรพี่น้อง ผลย่อยนะครับแตกเป็นแนวยาวแตกเป็นแนวเดียว ภายในมีเมล็ด หกถึงแปด เมล็ดพี่น้อง นี่คือผลของ แก่พี่น้องเบิ่ง ข้างในที่มีแบบนี้พี่น้อง นี่คือผลของพริกในพานพี่น้อง บางพันธุ์เปิด ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวเหลืองๆนี่ที่เปลี่ยนเป็นสีแดงบางพันธุ์แต่ว่ากับเป็นพุดหน่อยหรือพริกในพานคือกัน สีบ่เหลืองแต่ว่าเป็นแดงนะ นะ แถวนี้หลายพี่น้องมีแต่แนวเดียวนะ ถือว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะเพราะเป็นป่าเปิดใหม่ เป็นที่ที่พ่อบ้ากระโปนี่มา ซื้อไว้ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ไร่ นะครับ ถ้ากี่บ่แพง ไร่ละ สามหมื่น กว่าบาท เดี๋ยวนี้มันขายเป็นตารางวาพี่น้องมันไกลถนนลาดยางไกลถนนซีเลน มาฟังมาเบิ่งสรรพคุณทางยาพี่น้องสรรพคุณทางยานะครับตามตำตำรายาไทยระบุนะครับทั้งต้นมีรสเย็น มีสรรพคุณแก้ไข้แก้ร้อนใน ช่วยดับ พิษร้อนนะครับส่วนรากมีรสสุขุม ใช้เป็นยาแก้โรคลม ปรุงเป็นยาแก้โลหิตเป็นพิษเนื่องจากชอกช้ำ หรือช้ำในพี่น้อง แก้ช้ำในนะครับ ยาพื้นบ้านมุกดาหารใช้รากเป็นยาแก้ไข้ ยาพื้นบ้านภาคกลางใช้ราก พริกในพรานผสม รากต่อไส้ และ ราก หนามพุงดอ ฝนกับเหล้าดื่ม เป็นยาแก้ท้องร่วง อ่าเป็นยาแก้ปวดท้องนะครับยาพื้นบ้านอุบล ใช้รากต้มน้ำดื่ม เป็นยาแก้ท้องเสียนะครับช่วยสมานแผล นะครับ ยาพื้นบ้านของภาคอีสานใช้รากต้มน้ำดื่มแก้ไข้ไอ แก้เจ็บคอ แก้ตกขาวของสตรี หรือนำมา ฝนกับน้ำ แก้ไอเป็นเลือด หรือ ตำ ให้ละเอียด ใช้ เป็นยาทาฝีพี่น้อง นี่คือสรรพคุณทางยาของเรา พืชตระกูลนี้นะครับเป็นพืช อยู่ในวงของตีนเป็ดพี่น้อง ที่มียางสีขาวเดี๋ยวถีบแกะบางอย่างให้เบิ่ง นั่น นั่นพี่น้อง ยางมีลักษณะสีขาวแล้วก็เหนียวน้ำ นะครับประมาณนี้พี่น้อง นี่คือ สมุนไพรพริกนายพราน หรือผุดหน่อยเพิ่นก็เอิ้นผุดป้าเพิ่นก็เอิ้นพี่น้อง พี่น้องชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ให้กำลังใจกะโป๋ Channel โดยการกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะให้คนที่เฮาหักให้เขาเฮาให้คนที่เฮาหูจักได้ หูจักนำ นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อท่าน ที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับกดกระดิ่งนำเพื่อเป็นการย้ำเตือนนะครับในขณะที่กะโป๋ Channel ออกคลิปใหม่ พี่น้องผมมื้อนี้นะครับทางช่องกะโป๋ Channel นะครับอำลาพระจากพี่น้องด้วยภาพของสมุนไพรพริกนายพราน นะครับ กะโป๋ Channel พร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม